สวัสดีครับมารีวิวถนนเส้นหนึ่งให้ดูนะครับอันนี้อยู่บริเวณอำเภอแก้งสนามนาง ครับ อำเภอ แก้งสนามนางโคราชนะครับ ก็ ตอนนี้มีอยู่เลนหนึ่งนะครับ จะเล่าว่า ตั้งแต่อำเภอสีดามานะครับมาจนถึงอำเภอแก้งสนามนางเป็น4เลนนะครับ ตอนนี้จากแก้งสนามนางมา อำเภอ มาชัยภูมิอำเภอเมืองเนาะ ก็กำลังทำ4เลนจาก2เลนเป็น4เลน อยู่ระหว่างการ ทำนะครับ ก็อันตราย นะครับเร็วๆหรือกลางคืนมันไม่มีไฟนะครับ จะบอกว่าตั้งแต่อำเภอสีดาตั้งแต่สวนมิตรภาพ ผ่านบัวใหญ่ผ่าน ก็มาถึงอำเภอแก่งสนามนางนะครับก็ เสรีนทางดีทางดีทางดีดีมากเลยครับเป็นทางใหม่ซึ่ง ตรงนี้ก็ลอยต่อระหว่างอำเภอแก่งสนามนางไปอำเภอเมืองชัยภูมินะ ครับเส้นนี้เขาเรียกเส้นหมายเลข202นะครับ นี่ก็ดูทางครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการปรับปรุงนะครับ ก็อีกสักหน่อยคงจะแล้วนะครับ ปีก่อน ถึงคงมาก็ยังไม่แล้วนะครับ คือ มันคงจะแล้วทางไกลเนาะก็ค่อยทำไป อีกสักหน่อยก็ถึงชัยภูมินะครับ กลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับถนนหมายเลข202นะครับ ครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับมารีวิววันนี้วันที่25 ตุลาคม68ครับเวลา เที่ยง ครับ 12 นาฬิกากำลังทำปรับเป็น4เลนใหญ่ ครับโชคดีไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ นี่ถึงอำเภอแก้งสามนางจะเข้าอำเภอบัวใหญ่เลย ไม่ใช่บัวใหญ่ อำเภอเมืองชัยภูมิกลางทางก็มีแต่ป่าอ้อยเห็นภูเขาไหมครับนะ นู่นภูเขาเลยครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับ